อ้าว จะไปยัง
มาแล้วจ้า สวยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ขาเป็นไร เดี๋ยว ทำไมมันลายๆ อ่ะ
โอ้ เป็นไรวะ เออ มันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย มันแดง เฮ้ย ไม่ได้สังเกตนะเนี่ย
ขาด่าง
ยังว่ามันเป็นคันๆ อุ้ย คันเลย พอจับแล้วคันเลย เป็นไรอ่ะ
แพ้อะไรมา
โหย จะกลับไทยเร็วๆ นี้ด้วย เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย หมดสวยเลย ขาลาย เออ มันเป็นไรวะ เออเมื่อวานยังไม่เห็นนะ
ไม่รู้ อย่าไปจับ
อุ้ย คัน โอ้ เป็นไรวะ อุ้ย ต้องหายาทาแล้ว เดี๋ยวไม่สวย เออ ข้างนี้มีไหมอะ เออ ข้างนี้ก็มี นี่ เห็นไหม หน่อยนึง โห หมดสวยเลยฉัน <laughs> ไปซื้อยามาทาให้แม่เลย
เอาตังค์มา
เดี๋ยวหาตังค์ก่อน
ไหน มีเท่าไหร่ไหมหมด
อ้าว ลืมกระเป๋าไว้ข้างบน เดี๋ยวไปเอา
โอ้ ชิว